พี่ครับ ถ้าผมอยากเป็นนักแข่งผมทำไงบ้างครับ
มึงมีใจหรือเปล่า
เต็มร้อย
มึงมีเงินหรือเปล่า
ไม่ถึงร้อยครับ
ทุย เหยียบไปได้ไงต้อง180
รถตุ๊กๆเนี่ยมันแค่800 ซีซีความเร็วเต็มที่ก็80ไปแล้ว
ขับรถทับตีนมึงเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมไปซื้อยาแก้ปวดให้แล้วกัน โทษทีครับผมจะมาถามว่าแพ้ยาอะไรเปล่า
โอ้โห แล้วถ้าเกิดเองไม่มาซ้อมเนี่ยเองจะต้องถูกตัดตัวแล้วถ้าเองโดนตัดตัวไปเนี่ยเองจะเหลือแค่ไหน
เป็นผู้จัดการทีมนะมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์ ต้นเอ็งชอบน้องแก้มหอมจริงเหรอวะ
จริงดิพี่
แล้วเอ็งไม่คิดเหรอว่าน้องแก้มหอมอ่ะเขาอาจจะมีคนรักที่อยู่ในใจเขาแล้วได้
มองอะไรเนี่ยโรคจิตป่ะเนี่ย
แก้มหอมไม่เข้าใจคนที่แก้มหอมชอบเขากลับไม่มองแก้มหอมเลยอ่ะ
ใช่ ทำไมคนที่เราชอบ เขาจึงไม่เคยมองเราเลย จะบอกให้นะเว้ย สุภาพบุรุษบนทางเรียบน่ะเขาวัดกันในสนามเขาไม่ได้ใช้กำลังกันหรอกเว้ย
ก็พอจะรู้ว่ามันต้องใช้เวลามากมายกว่าจะเจอ
โอ้ยเหี้ยนี่ปล่อยกัด นี่พวกกู
จะเหยียบความรักส่งเธอให้มิดไป ส่งเธอทุกหัวใจเป็นเกมรถก็ไม่เจอกันที่เส้นชัยแต่รักมันต่างไปจะเอาก็ต้องวัดใจเหยียบความรักส่งเธอให้มิดไปส่งรอยยิ้มให้เธอทุกหัวใจเก็บความรักให้เธอไม่ให้ใครรู้ยังอีกไกล แต่ยังไว้ในเส้นชัยที่เธอ ก็รู้ยังแค่ไกล แต่ยังไว้ในเส้นชัยที่เธอ
จำไว้นะเว้ยถ้านายจะเลือกใครเป็นนักแข่งสักคนเนี่ยเขาต้องดูที่นิสัย
เลว
ทักษะ
ชั่ว
ประสบการณ์
ระยำ
มารยาท
ต่ำช้า
พัฒนาการ
รถติด
ก็ขึ้นทางด่วนไอ้สัส